โอเคฮะก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 78 ก็ชนะ X3 กันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกมแมวฮะ แม่มีรักกี้เนโกะนะฮะคุณผู้ชมที่ทุน50 บาทฮะคุณผู้ชมฮะเติมไป50มา เริ่มต้นกันเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผม มาเดี๋ยววันนี้ FC ขอมาพี่ จัด bet ต่ำสุดให้หน่อย bet หนึ่งแล้วก็ลองสอนหน่อยซิว่าแม่งวิ่งยังไงเดินยังไงเดิน bet ยังไงไล่ bet ยังไงให้มันไปสัก1,000ก็ได้พี่อ่ะ จัดไปน้องรักมาเดี๋ยวพี่เปิด bet หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเริ่มแรกฮะเดี๋ยวผมหมุนเปิด auto หน่อยแล้วกัน อย่าเพิ่งกดเทอร์โบนะ step แรกนะของพี่นะฮะ เทอร์โบมันยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ถือว่าเป็นการไล่เกลือจังหวะแรกๆอ่ะ เทอร์โบมันเป็นการไล่เกลือที่มันดีไงแต่ว่าอันนี้คือไล่เกลือเป็นอีกลักษณะนึงนะฮะถ้าไปกดพร้อมกันเงี้ยเดี๋ยวแม่งเดี๋ยว run มาเฮียเดี๋ยวแม่งเสียช่วงท้าย ตลอด พออัพ patch มาใหม่มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องอยู่กับ patch ปัจจุบัน คือแม่งบางทีไปเห็นผมเดือนก่อนหน้านี้ผมพูดอย่างหนึ่งเดือนนี้ผมพูดอย่างหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่า patch มันไม่เหมือนกันนะ patch แต่ละ patch มันไม่เหมือนกันมันต้องอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมฮะไม่ใช่แม่งอยู่แต่หน้าเดิมๆแม่งวิ่งลายเดิมๆตลอดโอ้โหเฮียอย่างนั้นแม่งเขารวยกันตายจริงไหม มันถึงมีการอัพ patch ไง นู่นนั่นเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์ช่วงนี้ช่วงนี้มันมีตลอดฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกงี้ต้องแจ้งงี้แล้วกัน bet หนึ่งฮะมา test สอบระบบต่อฮะเดี๋ยวผมสอนเปิด auto ฮะ50เปิดไปก่อน นะ เริ่มเดิน bet หนึ่ง จะไหลได้เปล่าโอ้โห bet หนึ่งเปิด auto 50แต่ลายไม่หายากเว้ยถือว่ายากอยู่นะค่อนข้างที่จะยากนะฮะ แล้วมันเป็นช่วงเวลานี้ด้วยไงจะตี 5แล้วเนี่ยผมเล่นแม่งตี 4:49 ทีแล้วจะตี 5แล้วจะเลยตี 5ถ้าเลยตี 5แม่งไม่ใช่เวลาทำการผมละเป็นอีกวันหนึ่งละ ช่วงหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมที่ผมเล่นเป็นประจำก็คือเวลาเที่ยงคืนนะจนถึงตี 5ของทุกๆวันนะ แต่อันนี้มันก็น่าจะทันอยู่หรือเปล่าโอ้โห เอ้ย โอ้โห โอ้โหกูถามจริง มาหน่อยดิโอ้โห กว่ามันจะวิ่ง มาหน่อยดิเพื่อน ก้าวบันเทิงไปสิจ้าไหลมาดิโอ้โหจะอูจะอีจะปี้จะอะไรก็มา36โอ้โหติดไปร้อยเลย เอ้ย ไอ้เหี้ยคือดีจริง จ่ายดีจัดฮะคุณผู้ชมเงินรางวัล super mega นะฮะ93 บาทฮะคุณผู้ชมโอ้โหเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ถือว่าเยอะมา เดินกันไปต่อเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม bet หนึ่งฮะFC ขอมาเยอะว่าพี่บางทีแม่งผมเหลือเศษผม เริ่ม bet หนึ่งได้ไหมนู่นนั่นได้ไหมแต่พี่ทำให้ดูแล้วกันว่า bet หนึ่งแม่งพี่ทำได้หรือเปล่าแล้วดูลายแม่งจ่าย โอเคกระซวกไม้เพื่อน ปิดยอดปิดจ็อบไปดิโอ้โหไม้นี้เงินรางวัล super mega นะฮะ72 บาทโหแป๊บเดียวแม่งวิ่ง194ละ นะเปิด auto รอบแรกฮะแม่งทิ้งยังไม่ได้วิ่งเลย ยังไม่ได้ปล่อยไม้เด็ดเลยนะเนี่ย ดูเดี๋ยวดูแล้วผมจะได้ไปที่เท่าไหร่ เขาบอกว่าให้ไป1,000ใช่ไหมแต่ผมจัดให้ฮะมา ทุน50ฮะผมทำแทบจะทุกวันมันต้องมีจังหวะหนึ่งแหละที่ว่ามันเข้าอ่ะ แต่ว่า195ก็ไม่ได้แย่ ถือว่าโอเคนะ ได้เอาไปต่อยอดบางทีคนติดบัคคาร่าอะไรเงี้ยเอาไปเล่นบัคคาร่ารอบเดียวเงี้ย กดแบบเขาเรียกอะไรแบบใจใจเงี้ยทีเดียวรอบเดียวได้ก็ได้เสียก็เสียเงี้ยไอ้รอบเดียวเงี้ย สรุปแม่งเสียจ้อยอะไร เป็นบ่อยเมื่อก่อนผมก็เป็น เคยเล่นบอลสมัยแต่ก่อนไงว่าแม่ง เล่นบอลเสร็จเอาแตก ถูกนะ step ประมาณ step 3แม่งเข้าไปประมาณ 1,500เอากูลงบาคาร่าเลยรอบเดียวเอาปุ้มเดียวไอ้เหี้ย 1,500เอาเกลี้ยงเลยกูเอากูเพิ่ง ลุ้นบอลแทบตายมาลุ้นบาคาร่าแป๊บเดียวแม่งเสียขาดทุนไอ้ชิบหายแต่ว่าสล็อตนี่ก็คือเป็นช่วงสุดท้ายของผมละ ผมน่าจะเล่นกับอันนี้ยาวๆเลยฮะคุณผู้ชมแม่งเพราะว่ามันทำเงินให้ผมได้เยอะ มา เห็นไหมมันจะมีแรงดูดแล้วเพราะว่าแม่งมันแตกเยอะแล้วไงเนี่ยเห็นไหม step แรก skill แรกคือแม่งวิ่งมาละ190กว่าบาทละ skill ที่2กดให้มันเสียไปก่อน สัก5ไม้นะอันนี้คือ5ไม้ แต่มันก็ยังวิ่งอยู่เว้ย ป่ะ แต่ก็ติดน้อยอ่ะคือแม่งไม่ค่อยโอเคแล้วอ่ะเพราะว่าลายแม่งเริ่มไปละ ไหนมาวะ เอ้ยเริ่มมาวะ อ้าวมาเลยเพื่อนเอาหอทิ้งวาย ไป204โอเคฮะ12สัก5ไม้1 2 2ไม้แม่งวิ่งโอ้โหแต่จ่ายน้อย 0.05 1 2 3 4อ่ะมาซ้ายได้ก็ไม่เป็นไร ได้ก็กดเหมือนเดิมเนี่ยแล้วผมก็จะปรับ bet นะ คือปกติผมจะปรับ bet ควรจะปรับ bet 2 bet อะไรนะแต่ว่าผมว่าแม่งช้าเกินไปเพราะว่ากำไรมันได้มาเยอะแล้วไงเดี๋ยวผมสัก bet 4แล้วกัน step เดิมที่ผมเล่นเป็นประจำฮะแทบจะทุกครั้งฮะแล้วก็กดเทอร์โบมา ใส่มือไปเลย ลอง test สอบอะไรหลายอย่างดู โอเคกระซวกไป เพราะถ้าแม่งมึงอยู่ bet เดิม bet เท่านี้มึงไม่ไปไหนหรอกกูบอกเลย มันก็จะอยู่แบบเดิมๆมันก็จะไปอยู่แบบเดิมๆไม่ไปไหนทีอ่ะ มันก็จะแตกวนเวียนอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ถ้ากล้าปรับมันก็วิ่งอ่ะ มันก็กล้าวิ่งให้ กระซวกมา โอ้โหแต่กดมือแม่งเดี๋ยวนี้แม่งไม่ค่อยโอเคเท่ากด auto อ่ะ auto แม่งวิ่งดีกว่านะ จากใจนะอันนี้ ไป ซูชิ โอเคได้อยู่โคมไฟ โอ้โหเสียงแหบเสียงแห้งขออภัยด้วยนะเพราะยังไม่ได้นอนเลยเนะ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าเนี่ยนะ <laughs> มากระซวกเจมา เอ ลายแม่งอะไรของมันเนี่ย มาเลยคูณ6มากระซวกทิ้งช่อง2กู เลียวๆนะเนี่ย โอเค10ได้อยู่แล้วทิ้งวาย ยากกว่าผมว่าแม่งเริ่มยากแล้วเดี๋ยวผมลดเบ็ดซื้อฟรีหน่อยแล้วกันมา75 บาทไป ส่วนน้อยๆเบ็ดน้อยๆฮะเริ่มต้นกันไปฮะคุณผู้ชมมา ใจมันต้องสู้ใจมันต้องกล้าฮะคุณผู้ชมแม่งถ้าอยู่แต่แบบเดิมๆแม่งไอ้เหี้ยตายแน่นอน อันนี้ผมไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยมี energy ขออภัยด้วยนะฮะอันนี้คือผมมาสอนการทำว่า bet หนึ่ง ควรจะทำไงคือทุน50คูณอะไรเงี้ยFC ขอมา ผมก็เหลือเงินน้อยด้วยไงตอนแรกแม่งเหลือ50 บาทก็พอดี ไปลองดู bet หนึ่งดูซิว่าแม่งจะวิ่งดีหรือเปล่ามา คูณ8เข้ามาแล้วนะครับผมอีก5เปิดสุดท้ายพี่ชมฮะ โอเคมาคูณ10เข้ามานะครับผมอีก4เปิดสุดท้ายพี่ชมฮะ แล้วกระซวกลายมาดิเพื่อน ได้อยู่โอเค ไปดิ กระซวกทิ้งลายมาเงินเราก็โตฮะ21 บาทฮะคุณผู้ชมไป bet หนึ่ง โอเคนะแต่ว่ามันเราลงทุนไปที่75เนาะ โอ้โห อ๋อ มึงยังงี้เหรอเพื่อน แย่ถือว่าแย่ฮะอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวผม auto หน่อยแล้วกันฮะสัก50ไป หมุน auto ฮะ50แม่งอุ้ย scatter อ้าว เอาไอ้เฮีย bet หนึ่งโอ้ย เฮียแม่งผมลืมปรับ bet อ่ะ โอ้โคตรแย่เฮ้ยเสียดายว่ะ โอ้โหถ้าผมปรับแม่งวิ่งเลยนะเนี่ย โอ้โหแล้วดูแม่งจ่ายดิ เฮียแม่งโหเสียดายว่ะ ถ้าเป็น bet ผมกะจะปรับอยู่แล้วแม่งลืมไอ้เฮียแม่งโอ้โหมอเตเสียมอเตหนหวยครับผู้ชม นี่นะฮะกลางดึกครับคุณผู้ชมแม่งอาจจะหลงลืมขออภัยด้วยกันนะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหลายจ่ายโคตรยาว โคตรดีด แต่กูลืมปรับ bet โอ้โหเย้ยอะไรวะเนี่ย เงินรางวัลไม่กันนะฮะ44 บาทโอ้โหแล้ว44 บาทถ้าเป็น4โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียดายอะถ้างั้นแม่งแปะไป500นะเนี่ย อ๋อ ไอ้เหี้ยโคตรแย่ โอ้ยปวดหัวปวดหัว หัวจะปวดฮะคุณผู้ชม ไอ้แค่โคตรแย่เลยอ่ะ แล้วจ่ายหน้ายาวโอเคไปดิเพื่อนโอ้โห เสียดาย200 กว่าบาทแล้วคุณผู้ชมไป ไหลไปต่อหนึ่งเปิดสุดท้ายคุณผู้ชมฮะโอ้โห มันควรจะวิ่งดีดสวยๆแจ่มๆโอ้โห มาดิ กระซวกทิ้งลายมาโอ้โห 8.8 มา ไอ้เหี้ยหงุดหงิดว่ะไอ้เหี้ยแม่งลืมปรับจริง ผมแม่งกาปรับอยู่แล้วไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้ใครก็ปรับเป็นใครก็ปรับ โอ้โห ไม่มันไม่ได้ไงมันเสียไปจังหวะช็อตนั้นไงโอ้ยเหี้ยเสียดายว่ะ มาดิ โอ้ ลายยาวแค่ไหนแม่งก็จ่ายน้อยอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไป bet 5เลยแล้วกันมา auto 50หนหวยครับผู้ชมหนหวยจริง ไอ้เหี้ยแม่ง มันควรจะวิ่งหนักแล้วเปล่าวะ มาดิเพื่อนโอ้โห ช่อง2แล้วลาย scatter มันจะวิ่งให้กูไหมเนี่ย โอ้ หัวจะปวด ยังอีก โอ้โห scatter อ่ะ scatter อ่ะมาเหอะ อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ไอ้สัตว์โอ้โหนึกว่าจะไม่เข้านะเพราะมันจะมีช็อตหนึ่งไงแทบจะทุกครั้งอ่ะคือถ้ามันช็อตพลิกกลับไอ้เหี้ยแม่งโอเคนะ มา โอ้โหไอ้เหี้ย นึกว่าจะเหงาหงอยมาเพื่อนคูณ4เข้ามานะครับผมมี7เปิดสุดท้ายผู้ชมฮะ ไปคูณ6เข้ามาแล้วนะครับผม โอ้โหแต่คูณจังตังไม่จ่ายป่าวะ มาเหอะคูณ10มา160ไปได้อยู่โอ้โหแล้วเค กระซวกทิ้งลายมา198ว่ะโอ้โหเอาจัดๆนะคุณผู้ชมดูดิ เห็นไหม บทมันจะมาไอ้เหี้ยบทมันจะมาจริงๆเงินมา super mega นะฮะ406 บาทนะคุณผู้ชมโอ้โหไอ้เหี้ยเงิน400กูยังดีใจ Energy มาดิครับก็มาดิครับ6ไป100ไปแล้ว ไปดิเพื่อน ไหลกันไปยาวโอ้โหนึกว่าจะดีต่อ ไปดิครับผมเงินรางวัลก็โตฮะ129 บาทนะคุณผู้ชมฮะไป เดี๋ยวดีกันไปต่อแล้วกันใน3เปิดสุดท้ายคุณผู้ชมฮะ โอเคมาคูณ16เข้ามาแล้วครับผมอีก2เปิด อ่ะมากระซวกทิ้งลายมา ได้อยู่นะจ๊อได้อยู่นะจ๊อโอ้โหช่อง3กู โอ้โห800 กว่าบาทละ โอ้จะถึงพันไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนานแล้วไม่ไปไหนเลย อ่ะถือว่าได้อยู่ฮะสำหรับ bet หนึ่งของเรานะฮะ วิ่งมาละแปะมาละโอเค693 บาทฮะคุณผู้ชมอ่ะ ไปไล่ไปต่อ นิดนึงนิดนึง โอเคมา ดีกันไปดิกระซวกทิ้งลาย โอเคครับผมมา เงินเราก็โตฮะ145 บาทฮะคุณผู้ชมฮะไป เดินดีไป22เปิดสุดท้ายครับคุณผู้ชม ดีมาเต็มหน้า โอเคกระซวกลายไปดิเพื่อนโอ้โหพันกว่าบาทเอาให้มันจบ โอเคไปเพื่อน เอาจะจัดฮะคุณผู้ชมฮะ ปิดยอดแล้วก็ปิดจ็อบเงินเราก็โตฮะ129 บาทฮะคุณผู้ชมฮะไป ไหลไปต่อฮะอีก19เปิดฮะไปไหลไปให้มันหมด18กระซวกลายมาโอเคพันกว่าบาทละวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกำไรละแค่นี้ก็พอฮะคุณผู้ชมพอนานแล้วด้วย แม่งกว่าจะขึ้นฮะแล้วรอบเดียวแม่งติดด้วย โอเคไป เคมากระซวกทิ้งลายวาย เลี่ยงยาวโอเคไปดิเพื่อน กระซวกมาอีก โอ้โหไอ้เหี้ยลายยาวจัดแต่จ่ายน้อยถือว่าจ่ายน้อยอยู่ ติดจังตังไม่จ่ายไป8ให้มันจบให้มันจบเพื่อน จะจบแล้วจะจบแล้ว มา กระซวกมาลายได้อยู่ขอ scatter หน่อยสักไม้ โอ้โหนึกว่าจะทิ้งทวนนี่ถ้าทิ้งทวนนี่แม่งแจ่มเลยนะเนี่ย โอเคไม่ไหวแล้วฮะคุณผู้ชมน่าจะได้เพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวรอหมดนี่ก็พอแล้วฮะ ง่วงนอนละ กระซวกลาย12โอเคไป1เปิดมา คูณ2ติดมาที่18 บาทครับคุณผู้ชม แล้ว10กระซวกลายมาได้อยู่โอ้โหจ่ายน้อยไปเปิดสุดท้ายก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาฮะ เดี๋ยวผมพอเพียงเท่านี้แล้วกันฮะก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมจนจบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกๆอย่างไว้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อได้ด้วยคุณผู้ชมเนอะไปฮะบายฟันดี see you see bye ฮะ